กราบสวัสดีเพื่อนทางจิตมิตรทางธรรมที่เคารพรักทุกท่านนะคะ พุทธบุตรณัฐปภัสร์ ปภาศรีวิบูลย์วันนี้ขออนุญาต แชร์ประสบการณ์นะคะ โดยการพิจารณาความชั่วของตัวเองนี่แหละค่ะ ขอเปิดเผยความชั่วของตัวเอง อันนี้ได้แรงบันดาลใจมาจากวันที่ออกกรรมเมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะคะ แล้วตอนออกกรรมนั้นก็มีสัญญาณนะคะ เข้ามาตอนที่เราเชื่อมจิตนะคะ กับพี่กุ้ง ที่บุตรเชื่อมสัญญาณนะคะ ช่วงที่2นั้นนะคะ ก็ไม่คิดว่าจะมาแบบเจ้ากรรมนายเวรเนาะ <laughs> เขามาด่าว่าอะไรนะ มึงแหละตัวดี ไอ้ตัวคนเชื่อมสัญญาณแหละตัวดี มึงหน้าเนื้อใจเสือมึงนะคะ เป็นคนที่แบบทำแต่ความชั่ว ก็เลยมานั่งพิจารณาความชั่วของตัวเอง ตอนนั้นไปไม่เป็นจริงๆเลยนะคะ ยอมรับว่าเราเคยแต่ใน ออกกรรมเป็นแบบต่างๆเนาะ พอมา โดนแบบจังๆ โดนด่าจังๆแบบนี้ก็โอ๊ยปู่ช่วยด้วยค่ะ ลูกจะทำยังไงดีคะ ให้ปู่ต่อสัญญาณเลยนะคะ พอหลังจากวันที่ออกกรรมเราก็มานั่งพิจารณาความชั่วของตัวเองเนาะ ความชั่วในอดีตชาติเราก็ทราบแล้วว่าอดีตชาตินะเราเป็นนักรบทั้งฆ่าคนมามากมายนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมีแต่ความชั่ว ณ ชาติปัจจุบันก็พิจารณาว่าเรามีความชั่วอะไรบ้างเนาะ ความชั่วที่เราเห็นจังๆเลยก็คือการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต เพราะว่าเราต้อง ประกอบอาหารเนาะ ต้องฆ่าสัตว์เพื่อนำมาเป็นอาหาร แต่นี่เราทำเพื่อประทังชีวิตเนาะ มันไม่ใช่ว่าเจตนาว่าเราจะฆ่าเล่น และความชั่ว อีกข้อหนึ่งก็คือ เราชอบ โกหกเนาะ <laughs> มีการโกหกหลอกลวงนะคะ สมัยที่ตัวเองยังเป็นสาวๆเนาะ อันนี้ไม่ใช่ชมตัวเองก็ค่อนข้างเป็นคนหน้าตาดี มีคนมาชอบเยอะ ก็จะโกหกหลอกลวงต่างๆนานาเนาะ โอ้ย อันนี้ก็ ทำให้คนเสียใจมาเยอะนะคะ เราก็รู้สึกว่า โอ้ อันนี้ก็เป็นความชั่วของเรา ความชั่วที่ชั่วสุดๆเลยที่เราพิจารณาอีกข้อที่3ก็คือ เรานะคะ เมื่อปีพ.ศ. 2542 เรามีบุตรแล้ว2คนเนาะ คนที่2ก็คลอด 2541 คือคนที่จะไปสอบครูผู้ช่วยที่จังหวัดเลยนะคะ วันเสาร์ที่จะถึงนี้ ตอนนั้นเขาก็อายุได้ปีกว่าๆเนาะ เราก็ ท้องลูกคนที่3อีก โอ้ย มี2คนแล้ว จะมามีอีกคนนึง ทำยังไงเนาะ นะคะ ตอนนั้นก็คือสภาพทางเศรษฐกิจแล้วเราก็ทำงานเยอะด้วยกับพ่อกับสามี ก็ปรึกษาพ่อบ้านว่าพ่อบ้านเราจะเอายังไงดี เราท้องลูกคนที่3นะ เราไหวไหม พ่อบ้านก็ เราจะเอาเขาไว้ไหมหรือเราจะเอาออกดี พ่อบ้านก็บอกว่าแล้วแต่ตัวเองก็เลยตัดสินใจว่าถ้างั้นแม่จะไม่เอาไว้นะคะ ก็เลยนะพิจารณาแล้วว่าไม่เอาไว้ก็คือไปหาสถานที่แล้วว่าเราจะไป พูดง่ายๆคือเราไปทำแท้งนะคะไปเอาเขาออกนะคะ เราก็ไปทำเมื่อปีพ.ศ. 2542 เนาะ ก็เสร็จเรียบร้อยไปเราก็ไม่ได้คิดอะไรตอนนั้นคือยอมรับว่าไม่ได้คิดอะไรมากมายคิดแต่ว่าเป็นการดำรงชีวิตเนาะเราไม่พร้อมดีกว่าให้เขาเกิดมาโดยที่เขาไม่มีความพร้อมและเขายิ่งจะลำบากอันนี้คือคิดเข้าข้างตัวเองเนาะ แต่พอที่เรามีความพร้อมขึ้นมา พอเราอยากได้นะคะอยากได้ลูกคนที่3ขึ้นมานะคะเราก็ปล่อยให้เราท้องพอเราท้องลูกคนพอเราท้องขึ้นมาทีนี้ ก็มีเลือดออกนะคะมีเลือดออกไปหาคุณหมอคุณหมอก็บอกว่ามดลูกไม่ดีนะต้องฉีดยาไว้ไม่ให้เลือดไหลต้องฉีดยาหุ้มมดลูกไว้ให้สามารถเด็กนะสามารถเกาะได้แล้วก็ไปฉีดนะคะไปฉีดโอ้ยยานี้จะเป็นวุ้นนะคะฉีดเข้าไปมันจะมีความทรมานมากจะปวดมากเลยค่ะนะคะ เราก็ฉีดยานี้ประมาณ1อาทิตย์ พอเข้าเดือนที่3ย่างเดือนที่4นะคะเราก็ไปตรวจ เขาก็ไม่อยู่กับเราแล้วก็แท้งหลุดออกมานะคะหลุดออกมาคราวนี้เลือดก็ยังเกาะออกมาไม่หมดนะคะ คุณหมอก็บอกว่าเดี๋ยวมันก็จะออกมาเองถ้าเลือดไม่หยุดไหลเนี่ยค่อยมาหาคุณหมอนะคะ เดือน2เดือน เลือดก็ไม่หยุดไหลจนต้องไปโรงพยาบาลแล้วคุณหมอก็ทำการขูดมดลูกให้นะคะขูดมดลูกให้พอขูดมดลูกเสร็จโอเคเราก็คิดว่าเราเป็นปกติเราก็อยากมีลูกอีก เราก็ปล่อยให้ท้องอีกนะคะปล่อยให้ท้องอีก ก็หลุดออกมาอีกนะคะแบบก็ไม่ได้นะคะนี่เวลาที่อยากจะมีมันก็ไม่มีนะคะมันเขาก็มาเป็นช่วงอยู่นะคะเลยบอกว่าโอ้ยเวลาที่เรามีความพร้อมเราอยากจะมีลูกเราก็ไม่มีแต่ตอนที่เขามาเราก็ไม่ให้เขาอยู่นะคะแสดงว่ามันเป็นกรรมเป็นเวรของเราด้วยณตอนนั้นเราก็ หันมาเข้าวัดฟังธรรมด้วยนะคะพยายามทำบุญส่งบุญให้เขานะคะใครบอกว่าทำบุญอะไรที่แก้กรรมในการทำแท้งได้เราก็ไปทำทุกอย่างนะคะ จนเราไปทำหลังสุดนะคะที่ไปทำสังฆทานไปทำพิธีอะไรต่างๆให้เขา เหมือนกับจิตเราเหมือนเขามาแบบ เข้าฝันเรานะคะ เหมือนกับว่าเขาจะไปแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่เราก็บอกว่าบุญกุศลอะไรที่เราทำน่ะ เราก็ขอยกให้เขาทั้งหมดเลยนะ แม้แต่ถึงการปัจจุบันแม้เขาจะไปแล้วก็ตามนะคะ ถือว่าเรามีกรรมมีเวรร่วมกันนะคะ เป็นความชั่วของดิฉันเองกับสามีที่ได้ตัดสินใจทำไปแบบนั้น บุญกุศลอันใดที่มีก็ขอยกให้เขาทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้ก็พูดอย่างไม่อายเลยว่ากว่าจะมาถึงณปัจจุบันนี้ของความเป็นผู้หญิงน่ะ ผ่านความลำบากมามากมาย ผ่านเรื่องราวต่างๆมามากมาย ผ่านการกระทำชั่วมาอย่างมากมายเหมือนกันค่ะ จนจะมีวันนี้ก็ขอให้กำลังใจทุกๆท่านนะคะ ที่ยังเดินเส้นทางการปฏิบัติธรรม แล้วคิดว่าตัวเองได้ทำความชั่วได้ทำสิ่งใดมามากมาย ณ วันนี้เรารู้ตัวแล้วสำนึกผิดแล้วว่าเราทำชั่วทำบาปทำกรรม เป็นความสำนึกผิดจากใจของเรา ดิฉันคิดว่าเบื้องบนนะคะ ท่านให้โอกาสเราเสมอนะคะ ในการที่จะ ทำให้เราเป็นผู้ที่สามารถ จะเดินในทางธรรมได้นะคะ สุดท้ายนี้นะคะ บุญกุศลอันใดนะคะ ที่ เกิดจากการ แชร์ประสบการณ์ในครั้งนี้ ในการมาเปิดเผยความชั่วของตัวเองในครั้งนี้นะคะ ดิฉันก็ขอยกบุญทุกบุญนี้นะคะ ขึ้นตรงถวายต่อพระนิพพานนะคะ ขอทุกพระบาททุกองค์ได้โปรดรับบุญกุศลของลูก รวมบุญของลูกเข้ากับบุญของพระนิพพานอันยิ่งใหญ่ ขอบุญจากพระนิพพานจงเป็นแสงประทีปส่องนำทาง ให้ทุกดวงจิตทุกสรรพจิตนะคะ ได้หลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดทั้งปวงด้วยเถิด และหากว่าลูกดิฉันนะคะ ขณะนี้เขาได้ปรับเปลี่ยนภพภูมิไปอยู่ที่ใดก็ตาม ขอให้บุญกุศลนี้นะคะ ดิฉันก็ขอยกให้เขาทั้งหมดเช่นเดียวกัน และทุกบุญที่ดิฉันมีทุกครั้งที่ดิฉันทำบุญ ดิฉันก็ขออุทิศให้เขาด้วยเช่นกันนะคะ และขอให้บุญนี้จงถึงเพื่อน กัลยาณมิตรบ้านนิพพานพระพุทธเจ้าทุกๆท่านด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านได้จิตพ้นทุกข์ถาวรนะคะ ได้สอุปาทิเสสนิพพานธาตุทุกท่านเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมทุกท่านนะคะ ดิฉันขอน้อมจิตอนุโมทนาสาธุบุญกับทุกท่านด้วยค่ะ กราบสวัสดีค่ะ